คำแรกแหกมันพี่น้องเอ้ยพูดละ กินข้าวแลงนำกันพี่น้องเอ้ยพูดละ พูดละครับผม กรอบพี่น้องกรอบเป็นไง มาพี่น้องมา สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับพี่น้อง พบพ้อกันแล้วครับพี่น้องช่องนี้มีสาระ กับหนุ่มหน้ามลที่เก่าแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกันย่ามเย็นย่ามแลงครับพี่น้องอากาศก็เริ่มหนาวเข้ามาแล้วครับก็ ดูแลสุขภาพในเด้อพี่น้องเด้อ หนุ่มหน้ามลก็ให้กำลังใจสุขุสุขคนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ หนุ่มหน้ามลได้นี่ครับผม ตำบักหุ่งพี่น้อง ตำบักหุ่งแซ่บๆครับพี่น้อง นี่ แคบหมูน้ำพี่น้องโอ้ยพี่น้อง ผักแกมก็มีหลายอย่างอยู่ครับพี่น้องบักแตงคือเก่าแล้วครับพี่น้องเนาะ ใบบักตูมซาอุพี่น้องโอ้ยหยอดงามๆคือเก่าแล้วครับ ขาดบ่ได้ข้าวเหนียวพี่น้องพูดละข้าวเหนียว กล้องบักใหญ่พี่น้องข้าวเหนียวเนี่ย มักขนาดครับพี่น้อง มามาพี่น้องมา บ่บอกหลายยาห้างพี่น้องมามากินมาจวดมาแซ่บต้องกันนะครับพี่น้อง นี่ครับผมข้าวเหนียวเบิ่งเอาพี่น้องโอ้ย เอาเอาเอาพี่น้องมา จัดไปแซ่บๆน้ำกัน ขอแคบหมูก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ของแซ่บ บรรยากาศดีขนาดมื้อนี้ กินข้าวย่ามเย็นย่ามแลงเนาะพี่น้องเนาะ มักขนาดตำบักหุ่งก็ได้ นี่ครับผมโอ้ยแคบหมู เข้ากันเป็นตาหน่ายเด้อพี่น้องกับตำบักหุ่งเนี่ย ตำบักหุ่งใส่หมูย่อพร้อมพี่น้อง พูดแล้วครับผมเอ้ย
กูไม่เคยกินอย่างนี้ทั้งทั้งท้อง
พูดแล้วครับผม กรอบพี่น้องกรอบเป็นไง มาพี่น้องมา คำแรกแหกมันพี่น้องเอ้ยพูดละ กินข้าวแลงนำกันพี่น้องเอ้ยพูดละ
แม่หมู นะ
ของมักของแซ่บแล้วพี่น้องเนาะ ตำบักหุ่ง กินยังไงก็อิ่มคือเอาแซ่บคือเอาแล้วพี่น้องเนาะ กินแบบบ้านๆครับพี่น้องนะ อืม นัวขนาดพี่น้อง แคบหมูนัวพี่น้องนะ อืมยังหยำโปโปเลยพี่น้องนะ มาเด้อพี่น้องเด้อ บ้านไก่เลื่อนเคียง มากินมาแสบน้ำนมน้ำมันเด้อพี่น้องเด้อ มามาพี่น้องมา เสียงนกแต่ห้องดีดีพูดนะ เบิดเมี่ยงพี่น้อง กรอบพี่น้อง ตำถาดบางไงพี่น้องเลยจักสิเบิดตู้ครับพี่น้อง มันบ่เบิดแต่ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ แมงวันก็เริ่มมาแล้วพี่น้อง มาพี่น้องนะ ครับใหญ่ๆพี่น้องเลยเบิ่งได้กินทั้งกันพอแล้ว พูดแล้วครับพี่น้องครับใหญ่ ผักซี่พี่น้อง ผักซี่ลาวโอ้แมงวันพี่น้องนะ เริ่มมาแล้ว ของแสบแมงวันก็มีเด้อพี่น้องเนี่ย ขอโทษขออภัยหลายๆครับพี่น้อง อืมคุณเอาพี่น้องเบิ่งเอา มาพี่น้องมา พูดแล้วครับพี่น้อง คำใหญ่ตาสวดๆพี่น้องนะ อืม เบิดเมี่ยงพี่น้องเลยแซ่บหลาย โอ้ลมหนาวพี่น้องเลย มาแล้ว ยามมื้อคืนก็เย็นเย็นหนาวหนาวพี่น้องเลย ตำบักหุ่งนี่ตำเองเด้อพี่น้องเด้อ มักรสใดแบบใด จัดไปเลยครับพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเนี่ยบ้านไกลเรือนเคียงพี่น้องมากินนำกัน ปลาแดกเนี่ย บ่ต้องพูดถึงพี่น้อง นัวขนาด ตำบักหุ่งแซ่บบ่แซ่บอยู่ที่ปลาแดกพี่น้อง กรอบเป็นอะไร แคบหมูก็ได้ ทอดใหม่ๆพี่น้อง ซื้อให้เจ้ามา แคบหมู พูดละพี่น้องเลย พูดละพี่น้องคำใหญ่พี่น้องเลย หยุดไปอยู่พี่น้องแซ่บหลาย พูดละครับผม พูดละครับหมูย่อพี่น้อง ผักซี่ ม้วนเอาม้วนเอาเนาะ คำสุดท้ายแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ถาดใหญ่ๆว่าจะกินเบิดบ่เบิดเลยพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆครับพี่น้องคำสุดท้ายแล้วครับผม อืม แซ่บเป็นตะนายเบิดเมี่ยงพี่น้องเลย บ่เบิดเลยมื้อนี้ ถาดใหญ่ครับ น้ำก่อนพี่น้องเลย โอ้ย แซ่บคักแซ่บแน่พี่น้องเนาะ ตำบักหุ่งพี่น้อง กินกับแคบหมูครับข้าวเหนียวขาดบ่ได้ครับพี่น้อง กะคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ครับหนุ่มหน้ามลยาวๆแน่เด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจหนุ่มหน้ามลในเฮ็ดคลิปต่อไปครับพี่น้องมื้อนี้หนุ่มหน้ามลขอตัวกันเด้อพี่น้องเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องสวัสดีครับ